มาเป็นนางเอกเสียงละมุนนุ่นยาดาครับรับบทเป็นธนาวดี ตัวที่สอง ศักยภาพของการแสดงในหน้าเวทีของอดิเทพปารุ่ง สโลแกนมีอยู่ว่าริเก ห้ารอ หนึ่งร้องสองรำสามเร็วสี่สาระห้า
กูเลิก
เจ้าภาพไม่อยากให้มันเลิกก็ต้องให้รางวัลมาแล้วล่ะ
ไม่สบอารมณ์เอ๊ะหนังชมดาวร้ายและกลับขอ อภัย แม่พ่อ ไม่สบอารมณ์ไอ้หนังชมดาวร้ายกาก่อนน้องอภัยแม่พ่อ ไม่มัวลงลังลิเกข้างหลังมารอเล่นแค่ไม่ได้พอละพังเพลอ ดาวร้ายรุนแรงใครจะว่ากินลบก็รีบมาที่ประจบพบเจอ
พระเอกหลานชายเปเป้ฉัดฟ้าครับรับบทเป็นหมื่นครับ แอบรักประภัสสรอยู่ และน้องแก้วตาสวนศรีนะครับ รับบทเป็น เจ้าทวนน้องของหมื่นครับ
ได้ครับ อยู่กับไอ้ทวน แต่ใจ ไม่ควร รักใคร ถึงประภัสสรแม่แก้มใสๆเรามีความในปรารถนา ที่อยาไฟหงจนหลง มัวแต่ปลื้ม ดื่มดำเราเป็น แค่กา ราคามันต่ำน้องกลัวความช้ำตามหา อย่าคิดเอาหง มาร่วมหุ้น เพราะเราสกุล แค่กา นี่ควรเนาะ มึงมันเด็กไม่สิ้นฝังหมด
พระบรมมหาศาสดาองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าอัญเชิญบารมีคุณ
อ๋อเขาตัดผมมาลำชุดนี้ เพชรชัยธร